มาเริ่มเลยครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวจันจิรา มิลภานะคะ วันนี้จะมานำเสนอปฏิบัติการที่ เจ็ด แปด และ เก้า นะคะ อ่า ในส่วนของปฏิบัติการนี้นะคะ เราได้ทำการสร้างโฟลเดอร์ขึ้นมาแล้วนะคะ ก็คือชื่อโปรเจกต์นะคะ แล้วก็ให้เราเข้าไปแล้วก็เปิด Terminal ขึ้นมานะคะ อ่า ให้เราทำการ อ่า create network ขึ้นมานะคะ แต่ว่าของเราได้ทำการ create ขึ้นมาแล้วนะคะ เราจะทำการเช็คดูนะคะ ด้วยคำสั่ง docker network ls ของเราก็จะชื่อว่า project network นะคะ แล้วก็ ส่วนของ volume นะคะ เราได้ทำการสร้างไว้แล้วนะคะ ก็คือชื่อว่า mylab นะคะ ต่อไปทำให้เราทำการ run MySQL นะคะ ด้วยคำสั่ง docker run name mysql server ตามด้วยชื่อ volume ของเรานะคะ ของเราก็คือ mylab นะคะ ตามด้วย port นะคะ สองสามสี่โอเคตามด้วยชื่อ network ของเรานะคะ ชื่อ network ของเราก็คือ network project นะคะเอ้ย project network นะคะ ขออภัย แล้วก็ให้เรามาเช็คที่คอนเทนเนอร์นะคะ เราก็จะขึ้นมาแล้วนะคะ แล้วต่อไปก็ให้เราทำการรัน พี เอช พี MyAdmin นะคะะขออนุญาตก๊อปโค้ดมานะคะ แล้วก็ให้เราทำการเข้าไปที่ ลิงก์แปดศูนย์แปดหนึ่งนะคะ เราก็จะเข้ามาที่ พี เอช พี MyAdmin แล้วนะคะ แล้วก็ เราได้ทำการสร้าง Database ไปแล้วนะคะ ของเราก็คือชื่อว่า Sneaker นะคะ แล้วก็ Table ของเราชื่อว่า My Data นะคะ เราได้ทำการ เพิ่มข้อมูลไว้แล้วนะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นข้อมูลของเรานะคะ แล้วต่อไปก็ให้เรา เข้าไปที่ Visual Code นะคะ ด้วยคำสั่ง code เว้นวรรคแล้วก็ dot นะคะ ขออภัยนะคะ ตอนนี้เราก็จะอยู่ที่หน้า Visual Code แล้วนะคะ ใน ไฟล์ของโปรเจกต์นะคะ ส่วนนี้ของเราจะเป็นส่วนของ หน้า Backend ก่อนนะคะ ในส่วนของ หน้า Backend นะคะ เราได้สร้างไฟล์ขึ้นมาไว้สองไฟล์นะคะ ก็คือจะมีส่วนของ Server นะคะ แล้วก็ Docker ไฟล์นะคะ ในส่วนของ server dot เจ เอส นะคะ ของเราก็จะต่อจากปฏิบัติการที่ ห้า เลยนะคะ แต่ว่าเราจะได้ทำการเพิ่ม app dot post แล้วก็ app dot delete แล้วก็ app dot put เข้ามานะคะ โดยในส่วนของ app dot post นะคะ จะเป็นการเพิ่มข้อมูลนะคะ ด้วยคำสั่ง insert into ตามด้วยชื่อ table และ field นะคะ ก็จะตามนี้เลยนะคะ ในส่วนของ app dot delete นะคะ ก็จะเป็นการลบข้อมูลนะคะ ด้วยคำสั่ง delete from แล้วก็ตามด้วยชื่อ table ของเรานะคะ ของเราก็คือ my data นะคะ อ่าแล้วก็ slash ตามด้วย ไอ ดี นะคะ แล้วก็ app.put นะคะ จะเป็นการแก้ไขข้อมูลนะคะ เป็นคำสั่งแอป เป็นคำสั่งอัปเดต แล้วก็ตามด้วยชื่อ table ของเรานะคะ ก็คือ data นะคะ แล้วก็ set ด้วยชื่อข้อมูลใน table นะคะ ของเราก็จะมี name มี size แล้วก็มี price นะคะ แล้วก็ให้ลิงก์ไปที่ port สาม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  นะคะ ในส่วนของ Docker file ของเรานะคะ ก็จะเหมือนเดิมเลยนะคะ แล้วก็ให้เราทำการ build นะคะ ด้วยคำสั่ง docker build ขีด p แล้วก็ตามด้วยชื่อ image ของเรานะคะ ชื่อ image ของเราเราจะตั้งว่า project backend นะคะ เว้นวรรคแล้วก็ dot นะคะ แล้วก็ให้เรา enter เลยนะคะ ในส่วนนี้ของเราได้ทำการ build ไว้แล้วนะคะ ค่ะ ก็มาเช็คดูที่ image ตรงนี้นะคะ ก็คือตรงนี้นะคะ แล้วต่อไปก็ให้เราทำการ run image ของเรานะคะ ของเราก็จะใช้คำสั่ง docker run ขีดขีด rm ขีดขีด name express ขีด mysql ขีดขีด network แล้วก็ตามด้วยชื่อ network ของเรานะคะ แล้วก็ตามด้วย port แล้วก็ชื่อ image ของเราค่ะ แล้วก็มาเช็คดูที่ container นะคะ ก็จะมาแล้วนะคะ ให้เราเข้าไปที่ port สาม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 นะคะ แล้วก็ใช่ product อันนี้ก็จะเป็น ไอ ดี ของข้อมูลใน database ของเรานะคะ แล้วก็จะลองไป แล้วต่อไปก็ให้เรามาที่ Postman นะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่หน้าของ Postman แล้วนะคะ เราจะลองทำการ get ข้อมูลมานะคะ ข้อมูลของเราก็จะ get ออกมาแล้วนะคะ ข้อมูลของเราจะอยู่ในรูปของ JSON นะคะ ต่อไปเราจะลองทำการ put ข้อมูลนะคะ ก็คือเพิ่มข้อมูลเข้าไปนะคะ ให้เรามาที่ body นะคะอาจจะเพิ่ม ไอ ดี เข้าไปเป็น ไอ ดี ที่ห้านะคะ เป็นก็ send นะคะ แล้วก็ get ข้อมูลดูอีกทีนะคะ ไอ ดี ที่ห้าของเราก็จะเพิ่มเข้ามาแล้วนะคะ ต่อไปเราจะทำการพุชนะคะ หรือการแก้ไขข้อมูลนะคะ เราจะแก้ไขไปที่ ไอ ดี ที่ห้านะคะ เปลี่ยนเป็นอ่าก็ send ข้อมูลดู แล้วก็ไปเก็บข้อมูลดูอีกทีนะคะ ไอ ดี ที่ห้าของเราก็จะเปลี่ยนไปแล้วนะคะ แล้วก็ให้เรามาที่ Database ของเรานะคะ refresh ดูนะคะ ข้อมูลที่ห้าของเราก็จะเพิ่มเข้ามาแล้วนะคะ ต่อมาเราจะมาที่ส่วนของ Front End นะคะ ในส่วนของ Front End นะคะ ให้เราสร้างเข้ามาด้วยคำสั่งอ่ะ N P N P X create React ขีด app นะคะ แล้วก็ตามด้วยชื่อโฟลเดอร์ของเรานะคะ ของเราตั้งว่า front end นะคะ แล้วก็ทำการ enter เลยนะคะ ของเราได้สร้างไว้แล้วนะคะ แล้วก็ในส่วนของ front end ของเรานะคะ อ่า ให้เรามาที่ src นะคะทำการสร้างโฟลเดอร์ขึ้นมาโฟลเดอร์หนึ่งนะคะ ชื่อว่าของเราได้สร้างว่า page นะคะ แล้วในโฟลเดอร์ page ของเราก็จะมีไฟล์ add data dot js show data dot js update data dot js นะคะก่อนที่เราจะไปทำในโฟลเดอร์ page นะคะ ให้เรามาที่ app dot js ก่อนนะคะ ให้เราทำการติดตั้ง React Router ดอม เข้ามาก่อนนะคะ ด้วยคำสั่ง npm i react router ขีด dom นะคะ แล้วก็ทำการ enter เลยนะคะ ของเราได้ทำการติดตั้งไว้แล้วนะคะ ให้เรามาเช็คที่ package dot json นะคะ ก็จะเป็นส่วนนี้นะคะ ก็ให้เรากลับมาที่หน้า แอป ดอท เจ เอส นะคะในหน้า แอป ดอท เจ เอส ของเรานะคะ เราจะทำการ import React Router ดอม เข้ามานะคะ แล้วก็กำหนด path นะคะกำหนด path ของเราไปที่หน้า show data update data id นะคะ แล้วก็ add data นะคะในส่วนของ element นะคะ element จะทำการ render component ที่เรากำหนดเป็น component ที่ต้องการให้แสดงไปยัง path ที่เรากำหนดนะคะ แล้วก็ให้เรามาที่หน้า Show Data นะคะ ในส่วนของหน้า Show Data ของเราตรงนี้นะคะ เราได้นำเอา M U Framework ของ M U I มาใช้งานในรูปแบบของ Table นะคะ ให้เรามาที่หน้าเว็บไซต์ของ M U I นะคะ ให้เราทำการติดตั้งลงไปก่อนนะคะ เราสามารถ Copy ตรงนี้แล้วก็มาวางที่ Terminal ของเราได้เลยนะคะ แล้วก็ส่วนในส่วนของ Table นะคะ ให้เรามาที่ Table นะคะเราได้เลือกเป็นตารางของ Customization นะคะ แล้วก็ให้เรามาที่ Show Code นะคะ แล้วก็ Copy มาเลยนะคะ พอเรา Copy มาแล้วก็จะเป็นหน้าแบบนี้นะคะ เราได้ทำการเพิ่มฟังก์ชันเข้ามานะคะในส่วนของ Use Effect ตรงนี้เราจะให้ fetch ข้อมูลจาก Database ของเราออกมาโชว์นะคะในส่วนของ Constant Handle Delete ตรงนี้นะคะ จะเป็นในส่วนของการทำงานของการ delete ข้อมูลนะคะ ส่วน item dot map ตรงนี้นะคะ จะเป็นการ return ค่าจาก database นะคะ item dot id item dot id จะเป็นการ fetch ข้อมูลมาจากคอลัมน์ I D นะคะ เราจะทำการ fetch ข้อมูลมี name มี size มี price ของเราออกมานะคะ ส่วนตรงนี้จะเป็นปุ่มอัปเดตแล้วก็ปุ่ม delete นะคะ ต่อมาให้เรามาที่หน้าอัปเดต js นะคะหน้า update dot J S นะคะ เราได้ใช้ useState เข้ามาในการจัดการกับ state หรือ data ที่เราใช้งานนะคะ ตัว myData ตัวนี้ของเรานะคะ คือตัวแปรเก็บค่าปัจจุบัน ส่วนตัว set myData ตัวนี้นะคะ คือฟังก์ชันที่จะให้เราทำหน้าที่เปลี่ยนแปลงค่าใน state เมื่อเราทำการกดอัปเดตนะคะในส่วน handle click ตรง axios.put ตรงนี้จะเป็นการ ใช่ไหมการแก้ไขใช่ไหมใช่อีกแล้วตรงนี้จะเป็นการแก้ไขข้อมูลนะคะ แล้วก็มาที่หน้า Show Data เอ้ยขออภัยค่ะ หน้า Add Data นะคะ ตรงนี้ก็จะเหมือนกันกับหน้าเมื่อกี้เลยนะคะ แต่ว่าตรงนี้เราจะทำเป็นการเป็นหน้าเพิ่มข้อมูลนะคะ แล้วก็ให้เราทำการรันนะคะ ด้วยคำสั่ง npm start นะคะ อ๋อ ขออภัยค่ะ เราต้องทำการ ซี ดี เข้าไปในโฟลเดอร์ front end ของเราก่อนนะคะ แล้วก็ทำการรันนะคะ ให้เราไปที่หน้า Show Data นะคะ ก็จะออกมาเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ แล้วก็ให้เราไปที่หน้า Update Data นะคะ ตารางก็คือตารางอัปเดตก็คือนี่คือที่อัปเดตก็คืออ่า ตัวนี้จะเป็นหน้าอัปเดต Data ของเรานะคะ แล้วก็ให้เราทำการก๊อปก่อนนะคะ ต่อมาเราจะทำการ build นะคะ ด้วยคำสั่ง docker build นะคะ ขีด p แล้วก็ตามด้วยชื่อ image ของเรานะคะ ของเราก็จะตั้งว่า project front end นะคะ แล้วก็ enter เลยนะคะ ในส่วนของการ build เราได้ทำการ build ไว้แล้วนะคะ ให้เรามาเช็คที่ Docker image ตรงนี้นะคะ ก็คือตรงส่วนนี้นะคะ ต่อมาให้เราทำการ run นะคะ ด้วยคำสั่ง docker run ขีดขีด rm ขีดขีด name react ขีด app ขีด แล้วก็ตามด้วย port ตามด้วย network แล้วก็ชื่อ image ของเรานะคะ ให้เรามาเช็คที่คอนเทนเนอร์นะคะ แล้วก็ให้เรากดไปที่ลิงก์ แปดศูนย์แปดศูนย์ นะคะ ตอนนี้ของเราหน้าก็จะ หน้า Show Data ก็จะขึ้นมาเป็นแบบนี้นะคะ ให้เราคลิกมาที่อัปเดตนะคะ เราจะทำการอัปเดตเปลี่ยนนะคะแล้วก็เป็น ไอ ดี ที่ห้าของเราก็จะได้ทำการอัปเดตขึ้นมาแล้วนะคะ ต่อไปเราจะทำการ add นะคะ การเพิ่ม ไอ ดี ที่หกเข้ามาเป็นไซส์นะคะเป็นร้อยเปอร์เซ็นต์ ไอ ดี ที่หกของเราก็จะขึ้นมาแล้วนะคะ ต่อไปเราจะลอง delete ดูนะคะ ในหน้าเว็บตรงนี้ข้อมูลในส่วนของข้อมูลที่หกก็จะหายไปแล้วนะคะ ให้เรามาที่ Database นะคะ ลอง refresh ดูอีกทีนะคะ ตอนนี้ของเราก็จะเหลือแค่ห้าข้อมูลนะคะ ข้อมูลที่หกก็จะหายไปแล้วนะคะขอสรุปการทำงานภายใต้ Backend Frontend บน Docker ก็จะเสร็จสิ้นแล้วนะคะ ขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ขอบคุณค่ะ
โอเค เดี๋ยวจะส่งตัว